ใครมีกระทะก้นดำก้นไหม้ห้ามพลาดคลิปนี้โดยเด็ดขาดครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำให้ก้นกระทะกลับมาเหมือนใหม่อีกครั้ง ถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านแน่นอนครับ วิธีทำก็แสนง่าย ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เราเตรียมคัตเตอร์ใบใหญ่นะครับ นี่เพราะว่าเราจะต้องขูดเอาคราบที่เกาะอยู่ตาม ก้นกระทะเราออกก่อนนะครับ ทำตามนี้เลย เห็นไหมครับ เขาก็จะออกมาเป็นแผ่นเลย คราบที่เรากำลังขูดอยู่นี้ครับ มันเป็นคราบที่เราสะสมมานะครับ จากการผัดการทอดการทำกับข้าวของเรานะครับ เขาก็จะหนาหน่อย เราก็ต้องขูดออกให้หมดก่อนนะครับ ที่เราจะทำให้ขาวสะอาดได้ ขูดไปเรื่อยๆครับ ขูดไปจนรอบเลยนะครับ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เราขูดออกมานะครับ ขูดออกมาก็จะโอ้โห เยอะเลย นี่คือเป็นสาเหตุที่ทำให้กระทะของเราร้อนยากร้อนช้านะครับ นี่พอเราขูดได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ล้างน้ำก่อนหนึ่งรอบนะครับเอาน้ำล้างให้เขาเปียกให้มันเปียกให้หมดก่อน ใช้เบกกิ้งโซดา2ช้อนโต๊ะนะครับ ผสมกับน้ำส้มสายชู เข้ากันแล้วให้เรา นำกระดาษทรายเบอร์220ขัดหม้อของเราเลยครับ เมื่อเราขัดจนเราพอใจแล้วนะครับให้เราล้างออก ด้วยน้ำสะอาดครับ ขัดจนถุงมือขาดเลยนะครับ อ้าว เริ่มใสแล้วนะครับกระทะ ใช้มาเป็น10 ปีก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะ เคล็ดลับ เราจะใช้ สบู่อะไรก็ได้นะครับ อ้าว ใส่เข้าไปที่ฝอยขัดหม้อนี้เลยครับแล้วขัดอีกทีหนึ่งครับ ขัดเลย ถ้าแม่บ้านถามว่าใส่กว่านี้ได้ไหมบอกว่าได้ครับไปซื้อใหม่ ไหนๆก็ขัดข้างหลังแล้วนะครับ ใช้สบู่และ ฝอยขัดหม้อของเราขัดข้างหน้าไปด้วยเลยนะครับเพื่อความใส ของกระทะเรา เมื่อขัดด้วยสบู่เสร็จแล้ว เราพอใจแล้วเราก็ล้างน้ำออกเลยครับ โอ้โห นี่ก็ใสเลยนะครับ จากที่ดำๆ อ้าวแถมข้างหน้าด้วยครับ ข้างหน้าพอโดนสบู่เข้าไปก็ ใสกิ้งเหมือนกันเลยครับ
ว้าว
เพียงเท่านี้ก็เสร็จนะครับสำหรับการล้าง กระทะ ไหม้ดำของเรา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวหลังบ้านด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ